สวัสดีครับ กระผมครูนพดลสมใจ ครูโรงเรียนบ้านส้านคุรุราษฎร์รังสรรค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 วันนี้กระผมจะรายงานเรื่องของการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ด้านวิชาการยอดเยี่ยม
สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ปริญญาโทศึกษาศาสตรมหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
การปฏิบัติงานในด้านต่างๆ ทั้งด้านการครองตน ครองคน และครองงาน มีรายละเอียดดังนี้
การครองตน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จนได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ครองคน ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2564 และได้รับรางวัลครูดีศรีปัว3 ประสานความร่วมมือกับชุมชน สังคม และผู้ปกครอง ในการพัฒนานักเรียนอย่างเป็นระบบและรอบด้าน จนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง การครองงาน ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง ปีการศึกษา 2563 และปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนในการจัดการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning พัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งสื่อเทคโนโลยีในรูปแบบออนไลน์ ออฟไลน์ และให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ จัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียนครบถูกต้องสมบูรณ์ และมีการบันทึกรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชาอย่างสม่ำเสมอ
ในปีการศึกษา 2564 ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 โดยใช้กระบวนการทางพุทธศาสนา หรือเรียกว่าหลักธรรมอริยสัจสี่มาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะ และเจตคติที่สูงขึ้น โดยมีกระบวนการขั้นตอนสำคัญอยู่ทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันได้แก่ ขั้นที่ 1 คือขั้นทุกข์ ทุกข์คือการกำหนดปัญหา เผชิญสถานการณ์ สร้างประเด็นปัญหา และตั้งคำถามที่ท้าทายให้ผู้เรียนร่วมกันวิเคราะห์สังเคราะห์ แก้ปัญหา และขั้นที่2นะครับคือขั้นตอนของสมุทัย สมุทัยขั้นนี้คือการแสวงหาสาเหตุ ผู้เรียนจะร่วมกันแสวงหาสาเหตุโดยใช้กระบวนการอภิปรายกลุ่ม ทั้งกลุ่มใหญ่และกลุ่มย่อย ขณะเดียวกันผู้เรียนจะต้องสืบค้นข้อมูล ค้นหาความรู้ สร้างความตระหนักรู้ในความรู้เบื้องต้นของตนเอง เพื่อนำไปสู่ขั้นตอนต่อไป ซึ่งขั้นตอนที่ 3 เรียกว่าขั้นตอนมรรคขั้นตอนนี้นะครับผู้เรียนจะแสวงหาวิธีการในการแก้ปัญหา หรือตั้งสมมติฐานในการแก้ปัญหา เสนอแนวทางการแก้ปัญหา อาจจะเกิดขึ้นจากการระดมสมอง ใช้กระบวนการกลุ่มนะครับเข้ามาร่วมในการประสานความร่วมมือของผู้เรียน และทำความรู้จักกัน และผู้เรียนนั้นสร้างความตระหนักในปัญหา เสนอแนะวิธีการแก้ปัญหาออกมาโดยใช้หลักการของเหตุผลการคิดแบบมีเหตุผล และขณะเดียวกันนำไปสู่ขั้นตอนที่ 4 คือขั้นนิโรธ ขั้นการสะท้อนผล ขั้นนี้เองนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่ง คือผู้เรียนจะต้องสะท้อนผลวิธีการแก้ปัญหาที่ตัวเองได้เสนอขึ้นมา โดยอาจจะทำเป็นชิ้นงานหรือเป็นโปรเจกต์ขึ้นมานะครับที่ตอบสนองสอดคล้องกันในรูปแบบของโครงงานคุณธรรม กระบวนการการแก้ปัญหาหรือ จะทำเป็น flowchart หรืออะไรก็ได้นะครับที่ผู้เรียนจะสามารถนำความรู้นั้นไปใช้ได้จริง ซึ่งตอบสนองต่อผู้เรียนนะครับโดยกระบวนการที่เป็นขั้นตอนทั้งหมดนี้อยู่ในโมเดลนะครับซึ่งสามารถพัฒนาผู้เรียนนะครับทั้งด้านของกระบวนการคิดผลสัมฤทธิ์และเจตคตินะครับ
และนำไปสู่การจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เรื่อง หลักธรรมทางพุทธศาสนาด้วยกระบวนการกลุ่มร่วมมือสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ที่มีการปรับประยุกต์ใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนามาใช้ในการแก้ปัญหา ผลที่เกิดจากการปรับประยุกต์ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ SRC ในรายวิชาสังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง พบว่าผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ เจตคติที่ดีขึ้น และเปรียบเทียบกันระหว่างปี 2564 และ 2563 พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ การเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมนำเสนอวิธีการปฏิบัติวิธีการจัดการเรียนรู้ที่เป็นเลิศในรูปแบบของ Active Learning และใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ SRC มาปรับประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน โดยต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนต่างๆ ร่วมนำเสนอผลการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในรายการพุธเช้าข่าวสพฐ มีการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการในช่องทางต่างๆ เช่น YouTube Facebook และห้องเรียนสังคมศึกษาครูนพดล และ TikTok Socialize by ครูหลุย
นำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้วิชาอื่น และนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง นักเรียนได้รับรางวัลโครงงานคุณธรรมดีระดับประเทศ เรียนได้นำเสนอโครงงานประวัติศาสตร์ ในรายการพุธเช้าข่าวสพฐ ครูได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับชาติ ครูเป็นวิทยากรการอบรมพัฒนาศักยภาพครู ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่วิถีอนาคต กิจกรรม 12 เดือน webinar เปิดโลกนวัตกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วิถีใหม่วิถีอนาคตของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภูมิภาค รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี
2564 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทขยายโอกาสทางการศึกษาด้านวิชาการในระดับชาติ
ครับในกระบวนการนี้นะครับจะเกิดขึ้นได้และประสบความสำเร็จต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของผู้เรียน ดังนั้นการจัดการเรียนรู้ที่ใช้อริยสัจสี่ต้องประสานความร่วมมือของผู้เรียน ให้ผู้เรียนตระหนักรู้ในตนเองซะได้ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะนำไปสู่การจัดการเรียนรู้ที่ดี และมีคุณค่ามีความหมายแก่ผู้เรียน